ดูต้องล้างเสาตรงฝั่งนี้
เมื่อลมเย็นๆเข้ากระทบกาย เตือนให้เรารู้ว่ากำลังเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูแห่งการเดินทาง
นี่พี่เบนซ์กำลังกางเต็นท์ <laughs> เป็นคนโคตรเยอะเลย ฝนมันจะตกด้วย เราไปดูนะครับว่าจะกางได้กันขนาดไหน
ในยุคนี้เราคงหนีไม่พ้นการออกไปกางเต็นท์ การออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้ง เมื่อกิจกรรมเหล่านี้กลายเป็นที่นิยมชมชอบในวงกว้าง เราถือโอกาสหาลานกางเต็นท์เปิดใหม่ใกล้กรุงเทพ รอบนี้เราได้สถานที่เปิดใหม่ที่ชื่อว่า บ้านสวนถ้ำเต่าแคมปิ้ง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี แถวนั้นหนาแน่นไปด้วยรีสอร์ทลานกางเต็นท์ สายฝนเริ่มเทลงมาเร่งจังหวะให้เรารีบกางเต็นท์ให้ไวขึ้นสร้างความตื่นเต้นกับพวกเราไม่น้อยเลย
อย่างนี้เหรอเว้น ฮะ มันจะ slope อย่างนี้เหรอ
ครับเราเกิดปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็คือ
เชือกหาย
เราหาเชือกไม่เจอแม่งการออกแบบเชือกสีน้ำตาลเนี่ย
คือสะดุดอ่ะ
ไม่แนะนำ เนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะดูสิในกล้องไม่เห็นนะแต่นี่คือเชือก
มองไม่เห็น
เนี่ยเชือก
เหี้ย ดักขาตัวเองนี่คือมันจะมันลงไปพื้นใช่ไหม
อันนี้กลางยาวได้อีกข้างหน้าอีก อันนี้ลงพื้นก็ได้หรือว่าอันนั้นก็ได้
อันนี้แรงแล้วแรงไหม
เมื่อส่วนผสมของความลำบากทำให้รสชาติของการเดินทางนั้นกลมกล่อม สายฝนลำธารท้องฟ้าป่าเขา ทำให้เรารู้ว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายให้เราค้นหาและเรียนรู้ไม่จบสิ้น
นี่สภาพเต็นท์นะครับ <laughs> ดีนะ แน่ อันนี้คือเต็นท์ ผ้าแควัตใช่ไหม
ได้ครับมันแค่ชื้นๆแต่มันไม่เปียก
แปลกมาก มันเป็นผ้านะแต่มันไม่เปียก
เขาเรียกว่าพลั่วสนามนะครับ
โอ้โหทำไมสวยจังวะ
เป็นของเสี่ยวมี่ฮะ
เฮ้ยกูไม่กล้าขุดละ
เดี๋ยวมีเหรอ
เป็นของเสี่ยวมี่
ของแท้ปะ แท้เสี่ยวมี่
แท้เลยครับ ถ้าปลอมนี่ขุดดินไม่เข้าแน่นอนนะ
นี่ทำไมเราต้องนี่เพราะว่า
เป็นได้ทั้ง
น้ำมันกำลังจะเข้า
พลั่วได้ทั้งจอบนะฮะ
ต่อให้มันยาวๆต่อให้มันยาวๆ
ตะขอ
โอเค
โอเคแล้วเรา
สวยจังนี่ครั้งแรกเลยเปิดซิง
เปิดซิง
โอ้โหแค่ไม่แต่เห็น
น้ำมันไหลทางไหนอะเพื่อน
นั่นแหละทางปลามันไหลลงมาทางนี้ เอาไว้กั้นเป็นคันก็พอ
โอ้โหมึงขุดเหมือนคนขุดเป็นจริงๆนะเนี่ย ยอด
เพราะอะไรไม่ทราบ เมื่อเนื้อย่างกับหุบเขามักอร่อยโดยไม่ต้องปรุงแต่งรสดี ต้องขอบคุณเพื่อนหมีที่เตรียมวัตถุดิบมาอย่างดี ให้เพื่อนๆได้ลิ้มลอง
นี่มีใส่อะไรเมื่อกี้
เท่
ปะน้ำมนต์จากหลวงพ่อคูณ
ใส่น้ำมนต์เหรอ
ไหนได้กลิ่นเครื่องเทศปะ
เป็นมัน
ได้กลิ่นเครื่องเทศจ้ะ
อร่อยจนต้องเลียหอย
อร่อยจริง
อันนี้คือเป็นสำเร็จแล้วมั้ยขอดูขวดหน่อย
สำเร็จสำเร็จ ของอเมริกาแบรนด์นี้ดีครับ
ถ้าเราไม่มีแล้วก็เอาพริกไทยได้นะ
ใช่แต่นี้มันคือรวมหมดเลยพริกไทยกระเทียมที่อะไรเอา
ทุกอย่าง
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
แล้วซอสเหรอเรื่อย
ซอสญี่ปุ่นเอ้ยซอสเกาหลี เนื้อสันนอกออสเตรเลียครับดูว่ากูย่างแล้วมันจะเป็นไง
เบียร์แม่งคือแบบ เบียร์เหมือนวุ้นเลยอะแข็งในเลยนะ
เอาแปะได้เลยเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงดิแล้วทีเดียว
เดี๋ยวทีเดียว
จริงๆต้องให้เนื้อมันฉ่ำกว่านี้หน่อย
กินแล้วสดชื่น
เอาหั่นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวได้กินหลายรอบ
แต่ก็
เหมือนได้อยู่กับเมียเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงก็เคี้ยวหลายๆรอบดิมึงแบบเคี้ยวเสร็จคายออกมาก่อน
ไอ้หั่นชิ้นใหญ่แม่งได้ สองรอบแม่งหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ texture เนื้อ
อ๋อโอเคโอเค โอเคเปิด
จะซอยเป็น
เปิดหน้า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 แบบคนญี่ปุ่น ปั๊บ ปั๊บ ไอ้เหี้ยไม่ขาด อายเขาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันดิบเกินป่ะวะ
ไม่ดิบเชื่อกู
คำว่าดิบถ้าเนื้อดี
เนื้อดีไม่ดิบ
โอเค อร่อยจริงว่ะ
กิมจิกิมจิ
เยี่ยมมาก เราก็กินเนื้ อย่างโดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยก็ได้นะถ้าเนื้อมันอร่อย แล้วก็
ไอ้เหี้ยแต่หั่น
ปรุงไงใส่
กิน
ไม่ดี
เกลือ
หมายถึงว่าน้ำจิ้มอ่ะ
แค่เนื้อกับเกลือนั่นก็ถือว่า
ใช่ถ้าเนื้อดีนะ
ดีละ
คลาสสิก original ดั้งเดิม ร่วมสมัย
อะไร
วินเทจ
modern
โดเรมอนวันนี้เสนอตอน เฟรนช์ฟรายฟูฟู
ว่าไม่ร้อน
ไม่มีทางคำว่าไม่ขนาดนั้นเลย
ไม่มีนะ
นี่คือ
อย่างแง้ม
DIY นะครับ
นะครับไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราทำไปแล้วกินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าสุกก็กินได้
เฮ้ยหนังแตกเลยอ่ะ
โอ้โหเนื้อเละ
นี่นะครับอร่อยไหมไม่รู้แต่หน้าตาดูน่ากินละ
ครับ เหลืองอ๋อยเหลืองกว่านี้ก็ขี้แล้วครับ
<laughs> โคตรเชี่ยเลย เฮ้ยแต่ว่าเรามาอยู่ป่าอย่างนี้นี่สาวๆที่หมดสิทธิ์นะ
เฟรนช์ฟรายเป็นสิ่งจำเป็น ไอ้ที่เฟรนช์ฟรายเนี่ย
ปาล์มนี่พูดถึงสาวๆไว้ก่อนนี่
ไม่ใช่ว่าซื้อนะครับเฟรนช์ฟรายเนี่ย
บล็อกตัวเองแล้ว
บอกตัวเองไปก่อน
อันนี้ขุดนะครับข้างลำธาร
คุณ
เดินไปเจอต้นหัวมันอาลู ก็นำมาล้างน้ำที่ลำธารแล้วก็ปอก
นี่เราต้องเอาเฟรนช์ฟรายนี่ไปล้างน้ำลำธารก่อนถึงจะกินได้
แล้วก็ ใช่ครับเพราะว่าขุดมาจากหัวที่ต้นข้างลำธาร
อันนี้หมักอะไรเนี่ย
นะ
ซี่โครง
หมักซอสครับเป็น
ย่างของพี่หมีนะครับ
มันญี่ปุ่น
เราใส่
สุดๆนะมันอลู
นี่
เนยเข้าไปด้วย
แจ่มดีครับอย่างนี้จัดไป
นี่เราราดเกลือลงไปด้วยเฟรนช์ฟรายของพี่เบนซ์จะได้กินหรือเปล่านะครับน่าจะดูแล้วน่าจะแดกไม่ได้นะครับ
ไม่พอ มันไม่ค่อยเค็มไหมอ่ะมันระยำอ่ะ
เค็ม
เค็มแต่ไม่เยอะ
มันปลอมด้วยไข่เค็มมันไม่ค่อยเค็ม
นี่เราชิมมันก่อน นี่คือเรามาทิปของกินนะครับ ดูนะครับมันก่อน
Not bad โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหปาล์ม ร้อนที่ผายเลยครับ จับแทบไม่ได้ สัมผัสลิ้นเลยเหี้ยแทบบาด
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อย อร่อยมากเลย
มันอร่อยเนี่ยคืออะไร
ของดี
มันอร่อย
ก็รู้แล้วว่ามันอร่อยมันคืออะไร
มันนะครับ
เนี่ยมึงก็เนี่ยพยายามกวนตีนกู
มึงแม่ง แม่งตอบไม่เคลียร์ว่ะเนี่ย
นี่นะครับพี่เบนซ์แม่งทำหมูตกเว้ย
อ๋อมีล้างหมู
เอาตรงน้ำไหลเอาตรงน้ำไหลอย่าน้ำหยุด อันนั้นบอกไปล้างอ่ะ ฮะ
ชีวิตเราไม่ต้องการความสะอาด เป็น
ยาก
ของซูกิชินะฮะเป็น Korean marinade sauce
เฮ้ยแม่งเรากินฟูมากว่ะนี่คือไม่เข้าใจว่าเรามากันวันเดียวนะครับแต่ว่า
วิธีใช้
<laughs> ดูอุปกรณ์โคตรเหี้ย
วิธีใช้อย่าใส่กับหมู ไม่เป็นไรเราใส่กับซี่โครงนะครับ
คิรินเบียร์
เรามาโฟกัสที่เบียร์ดีกว่านะครับ
อ้าวเหี้ยโฟกัสที่กูดิ
ระหว่างที่เพื่อนนั่งทำงาน เบียร์
ลำธารข้างที่พักอาจไม่ได้ใสแบบที่เราคิด ด้วยฝนที่เทลงมาตกกลางหุบเขา ไม่มีอะไรดีไปกว่าการนั่งแช่น้ำเย็นๆให้ชื่นใจ
เย็น เย็น นี่แหละครับ มากางเต็นท์ก็ต้องอาบให้ถึงที่ เรามีไฟด้วยเพราะเรากลัว นี่คือชาบู น่ากินมากนะครับเราซื้อเนื้อมา
คุยกับใครเนี่ย
กูทำบล็อกอยู่
อ๋อบรรยายแต่
นี่ครับไส้กรอก น้ำจิ้ม ก็มีผักนะ
ตื่นเช้ามาอีกวันด้วยการเดินสำรวจน้ำตก แต่ด้วยพิกัดใน Google Map กับพิกัดจริงบนคำบอกเล่าของชาวบ้านก็มักไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเสมอไป ถือโอกาสเดินสำรวจสถานที่เปิดใหม่ไปในตัว
อันนี้คือพี่
ของเราเองทำเองค่ะ
ทำเองเหรอครับ เอ้ยเขาจัดสวย
ใช่ไหม
นี่ครับ
น้ำกำลังดีเลย
น้ำตอนนี้ใสตอนนี้ใส
เฮ้ยพี่เขาจัดสวยเนาะ มีก้อนหินนี่ด้วย โคตรเท่
มีก้อนหินนี่เท่
เอามาเที่ยวสถานที่เปิดใหม่ส่วนจังก้าอาจจะคิดแพงกว่านิดนึง หัวละ
ว่า
200 บาทแต่ก็ โอเคนะเพราะว่าเขาเคลียร์ดินให้เราแล้ว
มีหญ้าสวยมาก
ใช่ ปูหญ้าด้วยนะสวยเลย
นู่นอ่ะ
แม่งโดนเกือบโดน GPS หลอกแล้วนะครับ น้ำตกต้องเข้าไปอีก2 กิโล <laughs> สงสัยคนปักหมุดเนี่ย จะปักผิด
นี่ห้องน้ำ
อ๋อนี่เขากำลังทำห้องน้ำโห
ห้องน้ำใหญ่เลย
น่าจะหลายห้องเลยว้าว อ๋อตรงนี้ไงที่เขาบอกว่าธรรมชาติ เนี่ยถ้าเรามากางเราก็ต้องมาแรกๆนะครับเราก็มากางแถวๆอย่างนี้ มีศาลพระภูมิด้วย <laughs> แต่ถ้ารถเก๋งมาน่าจะติดนะครับ
ต้นไม้ยาก
ดินมันนิ่มๆด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ เฮ้ยของเขาสวยจริง
แต่ว่าตรงนั้นสวยสุดแล้ว ตรงเหลี่ยมนู้นอ่ะ
ไอ้ตรงที่เป็นหินอ่ะ
เออดีสุดแล้ว
มันเปิดหน่อย
ตรงนี้มันจะไอ้นี่หน่อย
ปิดหน่อย
โอ้ต้นน้ำของจริง
เจ้าพ่อพญาเสือสมิง โหเดินไป2 กิโลเลยเหรอ
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป